อ่าสวัสดีพี่น้องปองปายสุภูสุคนนะครับเออ
ชั่วโมงได้เดียว
ฮะ
จักโมงแล้วฮะ
สองโมงกว่า ตอนนี้กสิพาพี่น้องมาเบิ่งกันการเฮ็ดให้เฮ็ดหน้านะครับเฮ็ดหน้าอันนี้เขาเอิ้นเฮ็ดหน้าเฮ็ดให้ขึ้นภู เฮ็ดหน้านี่ลงทุ่ง แบบดั้งเดิมนะครับ ชาวบ้านเพิ่นก็สิมาลกก้าก่อน ก้านี่จักเดือนนึงลูกศิษย์เหรอ หนึ่งเดือนบ่น้ำเมียบัดนี้ฮะ ก่อนที่ไปดำนาก็ต้องลกก้าแล้วครับ อันนี้ก็เจ๊น้องนะครับเจ๊น้องย่านผัว ปัง อันพาซี่เจ้าไปใช้เจ๊น้องมื้อนี้
ยัง
ป้าคักเนาะ
สามีเจ้า
จัดเจียวสิเนาะ
อยู่เฮิรนนั่นแหล้ว
บ่
พาเอาผ้าแรง
เออ
พาท่านล่องเหรอ ไป ตัดเขาเมื่อวานนี้แล้ว
อันนี้เขาเรียกว่าทอนก้านะครับนะ ก้านี่ก็ ว่านไว้จักเดือนให้ลุงซิด
เดือนหนึ่ง
เดือนหนึงมันว่า
เต็มเดือนเมื่อวันที่สิบแปดนั่นแหละ
ปกตินี่ส่วนมากนี่ไม่ไม่ยิ่งหรือผู้ชายเป็นคนโลกก้า
ลกเบิดผู้ชายกับลกกัน
ผู้ชายเป็นคนไทยเนาะ
ผู้ชายกับลกกันนั่นแหละ
อืม
นั่นลกเป็นกับลกได้หมด
อืม หันก้นไปทางเมียเจ้าผมไหม ไปทางยายสมผมไหมผม เวลาเตกานะ เบิ่งเอาแล้วเนาะตาก้าปื้ดแล้วเนาะ อ่า มาแล้ว เดี๋ยวนี้เขามีธุรกิจใหม่แล้วเขาขายก้าได้เดี๋ยวนี้ฮะมัดละ
ปลาพันปลาย
สิบเอ็ดบาทสิบสองบาท
มัดละจักบาทเดี๋ยวนี้เหรอ
สิบบาท
มันสิปลายเลยเนาะ เข้าไปแซมบ่ ไปแซมไปดำน้ำเนาะ
เอาไปเซฟมันเข้าหวานนั่นแหละ
พวก พวกที่
เขาหวานเขาเจ้ามันตายมันน้ำเขาก็เอาไปเซฟ้
มันตายเขาเนาะโอ ถ้าถ้ารับจ้างเดซ่าเจ๊น้อง ถ้าถ้ารับจ้างเดซ่า
อันละเจ็ดบาทค่ะ
รับจ้างนี่ฮะ
เออลงมาละเจ็ดบาท
เจ็ดบาทก็กล้าลกง่ายบ่กล้าลกง่ายเขาก็มีเอาได้
เอ อ โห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 
ที่แม่นว่าเจ็ดบาท
มัดน้อยๆนะบ่ยึงมึงนู่นฮะมา
กล้านะ กล้าลกง่ายแต่เขามีว่าพื้นแล้ว
น้อยๆเออเจ็ดบาทแล้วนี่ฮะรับจ้างฮะ
อ๋อ เอ็ดมันอยู่แล้วมันดำเนี้ย
อันนี้ฮะเจ็ดบาทฮะ ป้าน้อยๆหนึ่งเนาะ
ผมยายบุญมาเต็กแล้ว
อืม
เดี๋ยวอิงกันไว้ฮะ มันตั้งไงเด้อมันมันน้อยแล้วอิงกันไว้
ซุ่มหน้าว่านกับเขากับบ่อยเนาะ หน้าว่านกับหน้าหน้าดำนี่อันไหนดีกว่า
มาเลยพี่ครับ น่าขอว่าเป็นโรคคนก้มมือมีแต่หญ้าของเคนนะนะ
นี่ก็ พานดอทนะครับ มาแล้วครับ คือเท ขัวเจ๊น้องเป้าหันก้นเสเดียวผู้มึงโอ้โห แสดงว่าบ่ถึกเดียวมือนี่ก็ได้ ลักษณะอันนั้นก็ยายสมนะครับเมียลุงซิด
ตั้งกองไว้เนี่ยมันลุกดีไหม
โอ้
เออตั้งกองไว้เนี่ยมันลุก
บ่ค่อยบ่ค่อยเห็นบันไดได้ครับผู้ชายโลกก้านี่ อืมอ่า โอ้เอ้ยผู้ชายที่ได้เปรียบโลกก้านี่เวลา เวลาลกลกลายๆเตะ
มุนมด
คอมันจะขาดเตะแหงโพด น้ำหนักบ่อยากกันนั้น อืม เขา ทิดเขียวเปรี้ยวปากขับพานเขียวโอ้โห หยุดงานนะฮะหาบ้องไปตึกป่าได้นี่นะ
เออ
อืม
สบายเหรอเขา
ผู้ช่วยชิดกับหลังจากที่เกษียณมากก็ดำ ทำหน้าเต็มสปีดปีนี้จักไรครับ คุณลุง
ก็ กว่าไรนี่ละ
สิบกว่าไร่
ระเบียนกันดี
บ่ขึ้นทะเบียนนะบ่เขาเขาถ่ายถ่ายไปได้ไหมนี่บ่ ถ่ายรูปให้บ่ได้
แล้วเขากับไปที่ที่เขาถ่ายเอาเลย
เออแล้วก็ ไปนี่บ่
บ่ละ เฮ้อมันไปแอคชั่นเนาะ
อืม
นี่มันเนี่ยเราไปถ่ายแอคชั่นได้อันอันเบอร์เจ้าได้เงิน เฮ็ดผม
กูยายสมผู้ได้ลายนะยายสม เอา ผ่านดอทของเรา
มึงได้ยืนถ่ายเขาลืมข้าวเขาเทข้าวมาเจอเธอ
โอ้เฮ้ยว้าวนะแม่
น้อยเสียงทอดมันลืมข้าวเทข้าวมาเจอมึงเอาได้
หลัง เจ๊น้องก็จะเป็นคน
ทำมันไส้นะ
เป็นคนมัดแล้วเนาะ เยอะๆเฮ้ย
ฮ่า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 
ว่า ได้เดี๋ยวนี้ได้เดี๋ยวนี้จะเก็บบ่
ไม่ไหว
เจ๊น้องนี่เป็น
บอกให้ตั้งโค้งไว้แล้วมัน
มัดอย่างเดียวเนาะ
ไม่แห้งโลกเลย
อืมเฮ็ดได้เมื่อวานเนียนพัวให้บ่จึงลืมหมวกฮะ
อ่า
ปา
ไปแล้วทิ้งมา น้อยเอ้ยพี่มันหลายคนถึงมาเยอะ มาที่ว่าน่ะเอาเนี่ย
ทางฝั่ง นะครับนี่ไทยคาดเรียบร้อยแล้วดำ โซนมันพลนาไก่นี่ก็สิเป็นส่วนมากก็สีดำเนาะ ก็ใช้เวลาเนี่ย
นี่มันแดดหะแหละนี่มันดำ
ถ้า
คือว่าหันเล่แน่นอน หมู่บ้าน
โยเฮ้ย
จนโอ้
โอ้คือจะ
เออมันบางทีเราเขาก็เบิ่งอยู่
อย่าเอียงมาอะไรแม่เคยจะคิดจะเอียงมาโอ้ลุงศิษย์
ขอโทษขออภัยหลาย
โอ้ในนั้นล่ะ เขาบอกให้อยู่นำกันในนั้นล่ะ ว้าผ่านดอทเข้ามาแป๊บเดียวผู้ เจ๊น้องให้หวยอีกแล้วนี่ เตะ ลกหลายๆโพดนะ แต่ลุงซิดผู้เดียวก็ยังบ่ทันเนอะมันครับ นี่กะสิลกเป็นมัดคนมัดก็มัดนะครับ ส่วนมากมันก็สิยากตอนลกขนาดตอนมัดมันก็สิไปเรื่อยๆ ถ้ามัดได้ก็ดำไวเนาะ
เออเขาได้จ้ามันก็ได้ดำไว้
เป็นวิถีชีวิตนะครับ อย่าฟาเตะได้พันรอดเอ้ย โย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 
เติมหมดแดงไฟครบแต่หน้า
อันนี้ยายสมนะครับ งัวไปเลี้ยงมือใดงัว
ค่ะคือตาย
งัวสามสิบสี่สิบตัว เลี้ยงบ่คุ้มละขายก็บ่ได้
เจ้าขายล่ะ
ซื้อซื้อน้ำข้าวประตูละสามหมื่นสี่หมื่น
เจ้าขายให้เจ้าละหมื่นหนึ่ง
ตกมาปีนี้ลดตัวละหมื่น ตัวห้าวสร้างน้อยนี่นี่นี่ครับนี่ครับ นางน้อยเพิ่ง เป็นพนักงานดำนะครับนะ ก้านลกไว้หลายมือก็จะเป็นแบบนี้แหละครับแต่บ่มีผลกับการดำนะครับ ผลของการดำคือไม่มีใครดำช่วย ถ้าจ้างเขาก็ ง่ายเท่าไหร่ก็สองร้อยบ่
ได้สองร้อย
สองร้อยวันละสี่ร้อยบาท
ได้เสือละค่ะ
ไม่ได้เงินจ้าง
อืม
ตามเอา
ดำเอาเองเนาะ
จ้า
เฮ็ดจากท่งแล้วผู้เดียวมื้อนี้นะปีนี้
ตามห้องนี่ละ
สามทงทงเลยจากไร่บ่นี่ อ๋อ
ห้องละสามสี่ไร่นี่ละ
โอ้สามสี่ไร่มันก็ พอแห้งนะ ครับเป็นวิถีชีวิตนะครับคนทางภาคอีสานก็ ก็สิเฮ็ดแบบนี้นะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงดำนานะครับ แต่ส่วนมาก แต่ส่วนมากเขาก็สิแล้วเบิดเลยเนาะเขาเห็นหน้าว่านเนาะ
เออแล้วหมดละ
เห็นหน้าสมัยใหม่
ข้าวเขายังเก้าอยู่
แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นี้ตายนี่ฮะ
แต่วิธีนี้สิเป็นวิธีที่คงทนที่สุดเนาะ ถ้าหอยเซอรี่บ่กินแม่นบ่
กิน
หอยเซอรี่มันก็อยากดับแหละเพราะว่าเขาไปก้อยเบิด
มันละจ่ามันละมีที่เป็นโลกเป็นไพ่
ก็พากันลกก้านะครับเขาเอิ้นว่าเอาแห้งนะครับ ถ้าเป็นถ้าจ้างก็ รายวันกับวันหนึงก็ตกประมาณสี่ร้อยนะครับ อันลกก้านี่ก็มัดละเจ็ดบาท
คันคันหญ้าสิบบาทสิบเอ็ดบาท
แม่นบ่อันนี้ง่ายแม่นบ่
ได้ง่ายอันนี้ค่ะ
อืมถ้าพัวลุกพัวมาลกซอยให้ง่ายแม่นบ่
ง่าย
เอ้ย เว้ยเข้าใจเว้าแต่เนาะ
เออ แข่งง่ายมันรัดได้หลายไว้
โอ้ เพิ่งแอวยาวผู้เพิ่นแอวยาวผู้ อ่ะ เป็นวิถีชีวิตเนาะครับเนาะผมมาให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ การนำให้นำนานะครับ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจสวัสดีครับ